สวัสดีครับช่างแว่นอยู่บ้านกะหลิมครับ ป่าตองภูเก็ต ตรงหาดป่าตองทางโน้นนะครับตรงนี้เป็นบ้านกะหลิม ก็มีทางเชื่อมระหว่างป่าตองกับ กมลานะครับ คลื่นแรงนะครับวันนี้ ฝนเพิ่ง หยุดตกไปเมื่อกี้ ทางเทศบาลเมืองป่าตองเขาเอา barrier มากั้นนะครับ น้ำทะเลสาดขึ้นมาถึงถนนนะฮะ เนี่ยครับ ตรง ทางบริเวณนี้ก็จะมีจุดผ่อนปลนให้ พ่อค้าแม่ค้ามาค้าขายนะครับ ตรงนี้นะฮะ บริเวณนี้ก็ จะมีพ่อค้าแม่ค้าจุกอยู่ตรงแถวแถวโค้งเนี่ยนะครับ ใกล้ๆโรงเรียนบ้านกะหลิม 15 นาฬิกาตรงนะครับบ่าย 3ก็มีพ่อค้าแม่ค้าเอาของออกมาขายนะครับ ตรงนี้ก็ลูกชิ้นก็ไม้10 บาท15 บาท20 บาท นะครับ ร้านอาหารส่วนใหญ่แถวนี้ก็ ปิดกิจการนะครับ บางเจ้าก็ ทำการปรับปรุงอยู่ โรงเรียนบ้านกะหลิมครับ โอ้โหน้ำทะเล ขึ้นลมแรงนะครับช่วงนี้ ตรงนี้ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้า นะครับเขต ผ่อนผันร้านค้าชุมชนนะครับก็เป็นเฉพาะช่วงนี้นะครับ ตรงโค้งเนี่ย ตรงด้านนี้เนี่ย น้ำทะเล คลื่นน่าดูเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโขดหินไปจนถึง หาดป่าตองตรงนั้นนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเอาหินมากั้นนะครับ โอ้ น่าดูนะครับ ก็จะมีไอทะเลนะครับ เป็นคลื่นอย่างนี้ ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ